ช่วงนี้มีข่าวคราวว่าจะสอบถูกต้องไหมคุณครูครับเนาะ มีข่าวคราวว่าจะสอบเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจนะครับใครที่ยังไม่ได้อ่านหนังสือ กรุณากลับมาอ่านหนังสือได้แล้ว <laughs> นะครับคุณครูครับ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่กันยาวๆครับในค่ำคืนนี้คุณครูมีกระดาษปากกาคุณครูลองเอามาคิดตามนะครับหรืออาจจะนั่งหัวเราะอมยิ้มเล็กๆ <laughs> ไปด้วยกันกับผมเล็กน้อยก็ได้ฮะ นี่โอเคนะฮะวันนี้สัญญาณเอฟเฟกต์น่าจะชัดเจนไหมเอ่ยพอดีผมพยายามจะ ให้ไลฟ์นี้ smooth ที่สุดนะครับแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยที่สุดเลยเริ่มจากข้อแรกนะฮะไม่มั่นใจว่าคุณครูทุกท่านนั้นเคยเห็นหลักการคิดโจทย์ในแนวนี้หรือเปล่าเขาบอกว่าจำนวนบวกเรียงกัน25ตัว ขออนุญาตใช้เอาเสียงออกก่อนนะ จำนวนบวกเรียงกัน25ตัวครับตัวแรก เครื่องหมายอย่างนี้ก็คือเครื่องหมายต่อใช่ไหมฮะเป็นเรื่องของอัตราส่วนนั่นเองนะฮะเขาบอกว่าตัวแรกกับตัวสุดท้ายเนี่ยอัตราส่วนจะเป็น3ต่อ7ครับคุณครูครับแล้วบอกว่าจำนวนในตำแหน่งกึ่งกลางเนี่ยมีค่าตามข้อใด โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้วิธีการผมขออนุญาตค่อยๆพาคุณครูเขียนไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้มันง่วงเหงาหาวนอนจนเกินไปเนาะคุณครูเนาะอ่ะเรามาดูกันก่อนนะครับข้อนี้นี่อันดับแรกสิ่งที่เราเห็นและมีความสำคัญก็คือบริเวณนี้ นะฮะสิ่งที่คุณครูจะต้องพยายามมองก็คือ3ต่อ7ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นตัวเลขที่ ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่อัตราส่วนที่ถูกต้องหรืออัตราส่วนที่แท้จริงถูกต้องไหมฮะแต่เป็นอัตราส่วนที่มีการตัดทอนหรือทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูเจอลักษณะนี้เข้าไปคุณครูควรจะให้มีตัวแปรอะไรเพิ่มเติมไว้สมมติข้อนี้ผมให้เป็นตัวแปร x เพิ่มเติมไว้ก็แล้วกันเห็นไหมฮะมีพหุคูณเป็นตัว x เพิ่มขึ้นเพื่อใส่เข้าไปเพื่อให้การคูณนี้กลายเป็นเลขของมันที่ถูกต้องนั่นเอง โอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อแบบนี้นะครับอันดับแรกสิ่งที่คุณครูต้องเช็คก่อนเลยก็คือคุณครูต้องอย่าลืมเขียนตัวแปรเพิ่มไว้นี่คือ step ที่1โอเคนะครับ นี่คือ step ที่1ของการพิจารณาข้อสอบในลักษณะแบบนี้ จากนั้นคุณครูจะหาตัวกึ่งกลางได้ยังไงครับแน่นอนว่าคุณครูไม่จำเป็นต้องเขียน25ตัวเนาะเรียงรายกันให้ครบหรอกไม่จำเป็น เพราะสุดท้ายท้ายสุดคุณครูต้องคำนวณอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเจอโจทย์ลักษณะนี้นะฮะหรือเจอโจทย์แนวนี้คุณครูต้องตั้งลักษณะนี้ครับก็คือแน่นอนว่า เราต้องพิจารณากันเป็น step step ไป เนาะพิจารณากันเป็น step step ไปนะครับเดี๋ยวคุณครูลองมาพิจารณานะครับว่า ข้อนี้นี่ ถ้าเรายึดตำแหน่งแรกนะครับเป็นตำแหน่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือเราให้ตัวแรกก่อนเนาะ ให้ตัวแรกหรือตัวที่1นะครับให้ตัวแรก หรือตัวที่1เนี่ยเป็น x ถ้าสมมติว่าเราให้ตัวที่1เป็น x คำตอบก็คือตัวสุดท้ายหรือตัวที่25คุณครูคิดว่าจะเป็น x บวกอะไรครับ ตัวที่25ตัวที่25นะคุณครูนะตัวที่25นั้นจะเป็นเท่าไหร่ครับถ้าตัวที่1หรือตัวแรกเป็น x ตัวที่2ต้องเป็น x แล้วเพิ่มขึ้น1ใช่ไหมครับหมายถึงตัวถัดไปเนี่ยจะเป็น x บวก1ตัวที่3ก็จะเป็น x บวก2ตัวที่4ก็จะต้องเป็น x บวก3ไปเรื่อยๆแปลว่าตัวที่25ก็คือตัวสุดท้ายนั้นจะต้องเป็น x บวกเท่าไหร่ครับ x แล้วบวก24ตรงนี้คุณครูระวังนิดนึง นะมันจะไม่ใช่ x บวก25เพราะว่าตำแหน่งแรกเราให้เป็น x ไปแล้วเพราะฉะนั้นตัวที่2จะกลายเป็น x บวกด้วย1โอเคไหมครับ ประมาณนี้โอเคนะคุณครูครับ ไปพร้อมๆกันไปพร้อมๆกันนะครับเรียบร้อยจากนั้นครับคุณครูครับเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะเราก็เอามาเข้าอัตราส่วน ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาบอกว่าตัวแรกต่อด้วยตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น3ต่อ7เพราะฉะนั้นถ้าตัวแรกเราคือ x นะฮะตัวสุดท้ายเราคือ x บวกด้วย24การเขียนอัตราส่วนนั้นคุณครูสามารถเอามามองให้อยู่ในรูปของเศษส่วนแบบนี้ได้ โอเคไหมครับ คุณครูครับ x ต่อด้วย3 x บวก24คุณครูต้องเอามาเท่ากับ 3x ส่วนด้วย 7x ของคุณครูที่ผมทำไว้ตรงนี้ โอเคไหมครับแต่เผอิญว่าข้อนี้ถ้าเราเขียนในลักษณะของการหารกันเนี่ย x มันก็จะทำการสเดมาคอมหักล้างกันไปคุณครูเห็นไหมตรงนี้จะทำการตัดทอนหรือหักล้าง x ตัด x กันไปเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า x ส่วนด้วย x บวก24จะมีค่าเท่ากับ3ส่วนด้วย7แบบนี้โอเคไหมครับคุณครูครับใครทันไหมเอ่ยทันแล้วเยี่ยมมาหน่อยฮะกดหัวใจมาให้นิดนึงได้ไหมเอ่ย <laughs> ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บครับคุณครูครับเนาะพอมาถึงตำแหน่งลักษณะนี้เสร็จปุ๊บคุณครูก็ใช้ลักษณะของการแก้สมการโดยวิธีการคูณอะไรฮะโดยวิธีการคูณไฟ เอาไฟคุณครูก็ไฟเลยนะฮะ ไฟเอา7ขึ้นไปคูณฝั่งนี้แล้วก็คุณครูก็อย่าลืมว่าเอาก้อน x บวก24นั้นไขว้ขึ้นมาหาเลข3โอเคไหมครับงั้นถ้าคุณครูได้แบบนี้เสร็จปุ๊บคุณครูก็จะได้ว่าคุณครูผมเขียนสีแดงแล้วกันนะฮะไขว้7ไปทางนี้แล้วก็อย่าลืมว่าไขว้ก้อนนี้ ไปบริเวณนี้เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะได้ step นี้ว่าเป็น7คูณ x ผมใช้ตัวเส้นยาวๆนิดนึงเส้นใหญ่ๆนิดนึง เส้นใหญ่เส้นใหญ่ <laughs> โอเคนะครับได้ตามนี้เพราะฉะนั้นคุณครูระมัดระวังนิดนึงว่า3คุณครูจะคูณอยู่กับ x บวก24ต้องใส่วงเล็บด้วยนิดนึงก่อนนะครับถ้าคุณครูรีบร้อนจนเกินไปคุณครูจะเขียนกลายเป็น 3x บวก24เลยอันนี้ถือว่าผิดพลาด เพราะ3นั้นจะต้องคูณอยู่กับทั้งตัว x และ24นั่นเองเพราะฉะนั้นคุณครูต้องคิดอีกบรรทัดหนึ่งข้างล่างครับตรงนี้กลายเป็น 7x อยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนตัวถัดไปตรงนี้คุณครูก็จะได้ออกมาเป็นอะไรครับคุณครูต้องใช้การคูณกระจาย3เข้าไปข้างในทั้ง2ที่แบบนี้ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งแรกที่คุณครูคูณเข้าไป คุณครูก็จะได้ 3x ถูกต้องไหมแล้วก็อีกตัวหนึ่งคุณครูเอา3คูณ24นะครับคำตอบคุณครูก็จะกลายเป็น72ไหมเอ่ย โอเคนะฮะคุณครูจะได้72จากนั้นแก้สมการทั่วๆไปครับนะถ้าถึงขั้นตอนนี้ผมว่าถ้าคุณครูหาคำตอบไม่ได้นี่ คุณครูจะต้องไปทบทวนเพิ่มเติมอย่างยิ่งใหญ่แล้วฮะคุณครูย้าย 3x ที่น้อยกว่า 7x ใช่ไหมครับย้ายสมโนครัวไปไว้ฝั่งเดียวกันก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ยคุณครูก็จะได้ว่า 7x ลบ 3x ผมเขียนช้าๆก็แล้วกันนะไปช้าๆจะเท่ากับ72แบบนี้ 7x ลบออกไป 3x คุณครูก็จะเหลือแค่ 4x ได้แบบนี้ จากนั้นคุณครูก็ค่อยย้าย4ไปหารใช่ไหมครับนี่เอา4ไปหารตัวนี้ตัวใครตัวมันนะฮะ <laughs> การหารเวลาคุณครูไปเจอในห้องสอบจริงๆนี่ตัวใครตัวมันแปลว่าคุณครูจะต้องแล้วแต่เลยนะฮะถ้าคุณครูหารผิดก็อันนี้ชีวิตคุณครูก็จะเปลี่ยนไป <laughs> แล้วแต่คุณครูเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณครูหารให้ดีนะฮะคำตอบออกมาต้องได้18นะคุณครูต้องไปฝึกนิดนึง โอเคไหมครับแปลว่าตัวเลขตัวแรกคุณครูเนี่ยนะฮะสตาร์ทตัวที่1เนี่ยเริ่มจาก18นั่นเองแล้วก็จะเป็น19 20ไปเรื่อยๆ คุณครูเขียนไปเรื่อยๆเลย นะครับตัวสุดท้ายคุณครูจะเป็นเท่าไหร่ ก็ว่ากันไปโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวแรกคุณครู x คือ18คุณครูได้ x คือ18ใช่ไหมครับ ได้ x คือ18หมายถึงตัวแรกนะถ้า x ตัวแรกเป็น18ถ้าคุณครูลองไล่นะฮะคุณครูอาจจะนับนิ้วไปก็ได้นับไปเรื่อยๆนะฮะตัวที่25คุณครู จะเป็นตัวที่42หมายถึงเป็นเลข42นั่นเอง แบบนี้ ทีนี้คำตอบเราอยู่ไหนเอ่ยคุณครูครับ คำตอบเราเขาบอกว่าเป็นตำแหน่งกึ่งกลางหมายถึงหาตัวที่อยู่ตรงกลางพอดีพอดี เพราะฉะนั้นผมถามนิดนึงก่อน25ตัวนะครับ25ตัวแปลว่ามันเป็นเลขคี่ใช่ไหมครับคุณครูครับ ผมเอาง่ายๆก่อนสมมติผมมีอยู่3จำนวน ผมขออนุญาตเอามือขึ้นมาคุณครูเห็นไหมเอ่ยผมขออนุญาตเอามือยกขึ้นมาถ้ามีอยู่3จำนวนตำแหน่งกึ่งกลางคือตัวที่2แปลว่าถ้าเรามีตัวเลขเป็นจำนวนเป็นเลขคี่มันจะมีตรงกลางที่เป็นเลขตัวเดียว แต่ถ้าคุณครูมี4จำนวนเห็นไหมฮะคุณครูจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยมันจะมีตัวที่2กับตัวที่3ที่อยู่ระหว่างกัน แปลว่าถ้าเป็นเลขคู่เนี่ย ตัวเลขที่อยู่กึ่งกลางจะมี2ตัวแปลว่าคุณครูจะต้องจับ2ตัวนี้บวกกันแล้วหาร2ถ้าเป็นเลขคู่นะแต่เผอิญโชคดีฮะข้อนี้เป็นเลข25ซึ่งเป็นเลขคี่ เลข25เป็นเลขคี่เพราะฉะนั้นเราจะหาตัวตรงกลางได้ตัวเดียว ซึ่งวิธีการหาอย่างง่ายๆนะฮะถ้าเป็นเลขคี่แนะนำเลยว่า step ของการหาหรือวิธีการหาจำนวนคี่ตัวนั้นก็คือคุณครูเอาตัวแรกกับตัวสุดท้ายคุณครูมาบวกกันเลยครับแล้วคุณครูทำการหาร2ได้เลย ตัวเลขตัวนั้นจะกลายเป็นตัวที่อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางกึ่งกลางพอดีนั่นเอง โอเคนะฮะ คุณครูทันไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คุณครูเอา18บวกกับ42ได้เลยนะครับคุณครูจะได้คำตอบมาเป็น60หาร2เมื่อหาร2แล้วตำแหน่งที่เป็นเลข30จะอยู่ตัวตรงกลางตรงกลางพอดีนั่นเอง <laughs> เพราะฉะนั้นข้อนี้นะฮะคำตอบของเราจึงอยู่ในช้อยข้อคอควาย โอเคไหมเอ่ย คุณครูโอเคไหมครับข้อนี้ใครโอเคใครเข้าใจอยู่พิมพ์ตัว K มาให้ผมได้ไหมร่วมสนุกกันเล็กน้อย